ปกติอะคนอื่นอะไม่เปลี่ยนชุดนะ
ทำไม ทำไมไม่เปลี่ยน
เอ้า ไม่ใช่บ้านบ้านแบบ
เดี๋ยวนะ ทำทำไมไม่เปลี่ยนคนอื่นทำไมไม่เปลี่ยนชุด
เพราะเพราะบ้านเราให้ตังมา
เอายืนไว้อะไรมุกนี้หน่อย
เฮ้ย
แค่นี้นะ
พูดเรื่องจริง
อ่ะเดี๋ยวพบกับซานี่ต่อขอเสียงให้ซานี่นะครับ
มาฟังเพลงสนุกสนุกดีกว่า
เอาเดี๋ยวใครมีแรงเต้นเต้นด้วยนะ
เพลงเต้นแล้วเหรอ
เออใช่จะเริ่มขึ้นเต้นแล้วนะเดี๋ยวจะเต้นอยู่หลังเวที
เออเออเออ เออเออไปไปรำคาญมาไป รำคาญมันเนาะ รำคาญว่ารักมันบางครั้งก็รำคาญมันอ่ะลองฟังเพลงนี้ดูนะคะจากรุ่น จากรุ่นโอ้โหวูบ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 ูเลยจากรุ่นพี่นะคะ เอ เอฟ หนึ่ง พี่ออฟ พี่ออฟกระลอกนะคะ ออฟปองศักดิ์นะคะลองฟังเพลงนี้ดูคือเธอหรือยังค่ะ มุกมุกมุกเพราะว่าเรากำลังจะโชว์ comedy show comedy show มีวันที่สิบเก้านะคะ โอเคจบไป วันนี้แบบเล่นเพลง soft เพราะว่ามันเป็นอะไรนะธีม มันเป็นเป็นเป็นธีม So Sweet by Mafia ใช่ไหม นะคะก็เล่นเพลง soft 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 กว่าที่เคยที่เคยมีมานะคะ ก็นี่อย่าเถียงกันค่ะ เถียงเถียงกันดังด้วย ไปไม่เป็นเลยยังไงคะยังไงคะ ใช่ไหมเอาใช่แล้วปะ ใครโยกไม่ถึงเลขสามนะคะโยกกันเข้าไป ใครถึงเลขสามโยกให้หนักกว่าเดิม เธอเข้ามา ตั้งแต่ได้เธอเข้ามา ก็มีปัญหาในตัวฉันคิดมากมายทุกวันไปอยู่ที่ไหนมา เธอมาจากไหนกัน ทำไมเธอคล้ายจะเป็นคนนั้นที่ตามหา ยังไม่เคยคบใครแล้วใจวุ่นวายเท่านี้ จะว่าเธอแสนดีก็คงไม่ใช่ ไหม มีบางทีดื้อดึงเกเรน่าดูพูดไม่ฟังแต่ทำไมฉันยอมเธอเลยอยากรู้จริงๆไปตกลงกับเธอหรือยังแล้วผมลิขิต confirm ไหมเราจะโทรถามใครช่วยตอบได้ไหม ไม่มี ก็เลยต้องลองคบกันไปก่อนสักสี่ห้าปี อยากใช้เวลาช่วงนี้รักเธอให้รู้ ให้มันรู้ รู้ไป ดีกว่าเธอก็มี ไม่ดีกว่าเธอก็มี แต่เธอคนนี้เป็นคนที่ฉันรู้ทางเข้าใจ มันนี้ไม่คัน ขี้เกียจมองหาใครๆอยากแต่ว่าพรหมลิขิตเอาไว้ว่าเป็นเธอยังไม่เคยคบใครแล้วใจวุ่นวายเท่านี้ จะว่าเธอแสนดีก็คงไม่ใช่ ไหม มีบางทีดื้อดึงเกเรน่าดูพูดไม่ฟังแต่ทำไมฉันยอมเธอเลยอยากรู้จริงๆไปตกลงกับเธอหรือยังแล้วผมลิขิตเฮ้ confirm ไหมเราจะโทรถามใครช่วยตอบได้ไหม ไม่มีก็เลยต้องลองคบกันไปก่อนสัก อยากใช้เวลาช่วงนี้รักเธอให้รู้ ให้มันรู้ รู้ไป ปาดาดีดาปาปาดาดีดา ปาดาดีดาปาปาดาดีดา ปาดาดีดาปาปาดาดีดาปาปาปาโอ้โห ตกลงกับเธอหรือยังโอ้ เราจะโทรถามใครช่วยตอบได้ไหม โอ้ ตกลงกับเธอหรือยังแล้วผมลิขิต confirm ไหมเราจะโทรถามใครช่วยตอบได้ไหม ไม่มี ก็เลยต้องลองคบกันไปก่อนสัก อยากใช้เวลาช่วงนี้รักเธอให้รู้ ให้มันรู้ รู้ไป Yeah. เออเคยเคยเหมือนกันเคยเคยเหมือนกันนะเพลงหวานแล้วกัน